สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาที่ศูนย์ไบเทคบางนานะคะ ซึ่งในวันนี้จะมองเห็นเลยว่ามีผู้คนมากมายเลยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเห็นคนใส่ชุดสีส้มๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะอ้อเราเห็นรถหนึ่งคันค่ะ เป็นรถเบนซ์สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูถามกันดีกว่านะคะว่าวันนี้มีงานอะไรกันนะคะ
อ๋ออยู่ไหนนู่นนู่นออกมาข้างนอกอยู่ข้างนอก
อ้าวลงมาพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมชมค่ะ ก็เลยอยากสอบถามนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้หล่อสวยแล้วรถหรูๆแบบนี้ วันนี้งานอะไรกันคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้งานประกาศเกียรติคุณนะครบรอบ สิบ ปีของ Joy and Coin ซึ่งวันนี้มีผู้นำมาเยอะมากๆนะครับสำหรับเราสองสองคนนี่วันนี้ก็ได้ขึ้นตำแหน่งนะครับ Manager Twin Network นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้แต่ว่าเราก็มีหลายตำแหน่งอยู่แล้ว แต่วันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งรหัสนะครับ ซึ่ง มารับ รางวัลที่นี่ด้วยที่ไบเทคบางนานะฮะครบรอบ สิบ ปี นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมันเป็นการฉลองชัยชนะของเรา เราสามารถประสบความสำเร็จได้โดยเรามีสัญลักษณ์ของความสำเร็จของเราแล้วนะคะ ก็คือ Benz เอส แอล เค คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะค่ะ
ไม่เห็น
อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้แนะนำตัวเองแล้วบอกตำแหน่งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากให้บอกกับทุกๆคนที่ชมอยู่ว่า ถ้าอยากมาเป็นเหมือนอย่างสองสองท่านนะคะต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ
ครับผมธนากรภูสุวรรณนะฮะตำแหน่งก็คือ Director Twin Network นะครับแต่วันนี้เนี่ยมารับ Manager Twin Network อีกหนึ่งรหัส แต่ก็มี Director แล้วก็ Manager อีก สามสี่ รหัสนะครับในแผนจับคู่ Balance Team นะครับวันนี้อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เข้ามาสู่งานนะครับประกาศเกียรติคุณที่ไบเทคแห่งนี้นะครับวันนี้ Joy and Coin ถือว่าเป็นโอกาสทางอาชีพที่สามารถทำให้ทุกท่านสำเร็จในอาชีพ ที่นี่ได้นะทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าที่นี่มีเครื่องมือที่สามารถทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากนะครับก็ขอเรียนเชิญครับทุกทุกท่านครับ
ค่ะ ขอให้พวกเรานะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นค่ะ แล้วเราสำเร็จแน่นอนค่ะกับ Joy and Coin นะคะ สู้ๆค่ะ สู้แล้วรวยค่ะ
ครับสุดยอดครับสวัสดีครับ จะได้ปะ